สวัสดีครับ วันนี้วันที่หกนะฮะธันวาคมนะครับ เออสำหรับ การลงทุน เกี่ยวกับเรื่องหวยของเรานะ ทั้งหวยทั้งลอตเตอรี่ของเราก็เหลืออีกสองงวดนะฮะ สิ้นปีหกสี่นะครับ คืองวดวันที่ <coughs> สิบหกธันวานะ ที่จะถึงนี้กับวันที่สามสิบธันวานะครับ นะ ที่สามสิบธันวาก็ออกแทนวันที่หนึ่งเนื่องจากวันที่หนึ่งเป็นวันปีใหม่นะ วันที่หนึ่งก็จะไม่ออกก็ไปออกวันที่สิบเจ็ดเป็นงวดแรกนะสิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เหลืออีกสองงวดนะครับ ก็ งวดนี้นะครับ ก็ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เป็นการลงทุนนะครับ ลงทุนวิธีวิทางหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าเสี่ยงโชคก็ได้ แต่แต่ผมเน้นเป็นการลงทุนนะการลงทุนก็คือเล่นจำนวนมากนะครับ ถ้าการเสี่ยงโชคก็เล่นตัวสองตัวเนี่ยเขาเรียกเสี่ยงมันเสี่ยงจริงๆนะครับ โอกาสถูกก็จะน้อย นอกจากว่าไปได้เลขล็อกกองสลากมานะ <laughs> กองสลากเอาไปล็อกเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ทุกคนก็เขาพูดว่ามันล็อกนะ ก็คนไทยนะทำอะไรก็ทำได้นะลูกไฮโลติดเดียวยังฝังโน่นฝังนี่ นะครับ บังคับด้วยรีโมทคอนโทรล จ่ายออกโน่นออกนี่กินกินคนแทงก็ได้เพราะว่าคนแทงมันแทงไม่เหมือนกันนะ ถ้าแทงเหมือนกันเจ้ามือยิ่งกินหนัก ก็ไปออกทางที่เขาแทงน้อยๆ จ่ายให้คนน้อยๆ <coughs> ไอ้หวยก็เหมือนกันแล้วครับ มันทำได้นะฮะ ทำได้ คนไทยสักอย่างนะครับคนไทยสักอย่าง แต่ก็อย่างว่าแหละฮะเราก็ไม่ไม่ทราบข้อเท็จจริงนะฮะก็พูดพูดกันไปนะครับ เราเดากันไปแต่มันความน่าจะเป็น ที่เดามันก็สูงนะ เพราะว่ามีอย่างที่ไหนเลขของแม่น้ำหนึ่งนะมาออกติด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 กันสามตัวใครใช้ตรงเป่งขนาดนั้น นะครับ อ พอแม่น้ำหนึ่ง ดังเข้าไปก็มาออกของคุณ อะไรนะ อะไรนะ เจ๊ฟองเบียร์ฟองเบียร์อะไรเนี่ย ก็มีหลายคนนะผู้หญิงนะที่ให้เลขน้อยๆ แล้วเลขเข้าไปออกนะครับ เพราะนั้นเลยก็ทั้งสองสามคนที่กล่าวนี้ก็เลยดังไปเลยนะดัง <laughs> เจ้ามือทั้งเจ้ามือออนไลน์ออฟไลน์นะก็ รอเลขนี้เอาไปอั้นนะ รอเลขนี้เอาไปอั้น ที่ผมเจ็บใจที่สุดก็คือ งวดที่ออกเก้าเจ็ดสองนะในปีนี้เลขแม่น้ำหนึ่งจุดธูปเนาะ <laughs> ออกอะไรตรงๆขนาดนั้น กับห้าหนึ่งเจ็ด ที่จริงเราคิดถูกนะหวยเราคิดถูกแต่ผมแทงสามสามตัวตรงเนี่ยฮะทำไปสองร้อยกว่าชุด แต่ส่งไปแล้วเนี่ยเจ้ามือไปเลขคัดออกเอาไอ้ที่ชุดที่ถูกฮะ คัดออกเอาเก้าเจ็ดสอง เก้าสองเจ็ด สองหกกลับนะฮะ แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดกับเก้าเก้าเจ็ดอะไรพวกนี้ ผลที่สุดแทนที่เราจะได้เงินไอ้เราก็คิดว่าโอ้ยมันจะออกอะไร แต่มันก็ออกมาจริงๆนะ ในที่สุดเราก็เงิบนะครับ แทนที่จะได้เงิน นะเป็นแสน กับเสียหลายหมื่นเงี้ย มันเจ็บใจนะทั้งสองงวดเลยนะจำเลยจำจำใส่กะโหลกไปเลยนะ เจ้ามือมันเอาเปรียบเรานะ พอตอนนี้ถึงเลขดังไม่ดังแม่งก็อั้นนะครับ ไอ้เว็บไซต์ที่เว็บไซต์หวยนะฮะ ต่างคนต่างก็แข่งขันกันนะ มีทั้งเว็บปลอมเว็บจริงนะบางคนก็ไปสร้างเว็บพอถูกเยอะๆก็หนี นะครับท่านก็ต้องเลือกให้ดีนะเอาเว็บที่มันอยู่ยงคงกระพันมานานนะแต่จะเล่นผ่านเว็บนะครับ แล้วในเว็บก็อั้นจังเลยนะครับ อั้นจังเลย คือดังไม่ดังไม่รู้กูกูไม่อยากรับเลขนี้กูก็อั้นนะฮะ แล้วก็อีตอนอีตอนบอกมาก็บอกว่าโอ้จ่ายเก้าร้อยห้าสิบสามตัวตรง สองตัวตรงจ่าย อ่าร้อยหนึ่ง เก้าสิบห้าอะไรพวกนี้นะครับ แต่พอเข้าไปแทงจริงๆแล้วมันเหลือไม่ถึงนะฮะห้าสิบหกสิบสองตัวนะครับ สามสิบยังมีเลยนะ แล้วก็สามตัวจากเก้าร้อยก็เหลือเจ็ดร้อยบ้างสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง นะครับ ก็คือเขาหลอกเราให้เราสมัครนะ ให้เราสมัคร พอเข้าไปแทงจริงๆแล้วพอเปิดมาวันแรกก็อั้นแล้วนะฮะเลขอั้นแล้ว มันอั้นเอาไว้เลยเขาไม่รับเลขอะไรเขาก็อั้นขึ้นตัวแดงเอาไว้นะ เช่นตัวนี้รับแค่ห้าร้อยตัวนี้สามร้อย ไอ้จากเก้าร้อยห้าสิบจากพันหนึ่งยังมาเหลือเท่านี้ <coughs> ท่านเข้าไปดูได้เลยนะ เพราะนั้นไอ้เว็บไหนมันมันอั้นเยอะๆก็อย่าไปเล่นแม่งขอโทษพูดจาหยาบคายทีนี้ <coughs> เลขปักหลักนะมีคนขอมาเยอะนะจริงๆผมเรียนให้ทราบแล้วว่าผมจะไม่ใช้เลขปักหลักละ เพราะว่ามันมีโอกาสผิดไม่หลักร้อยก็หลักสิบไม่หลักสิบก็หลักหน่วยอย่างเงี้ย แล้วยังแต้มอีกล่ะบางทีปักหลักถูกแต่แต้มผิดไปอันหนึ่งมันก็กินแล้วนะครับ เลขปักหลักเนี่ยก็จะใช้สูตรให้ชนกันเหลือประมาณแปดตัวนะ มันก็จะกว้างหน่อยนะครับ จะจะให้น้อยกว่านี้ก็ได้ฮะแต่โอกาสผิดก็ยิ่งสูงมากตามไปด้วยท่านท่านก็คิดดูเองก็แล้วกันครับ ยิ่งทำให้แคบลงเท่าไรโอกาสผิดมันก็ต้องมีทวีคูณเท่านั้นนะ สามตัวตรงมันพันชุดนะ ถ้าห้าร้อยชุดถูกนี่ก็ วัดกับเจ้ามือครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ครึ่งคนละครึ่ง ก็ไม่เสียเปรียบกันนะ อันนี้เราจะไปเล่นตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ย ปีห้าปีหกปีบางคนไม่ถูกเลยนะ ถ้ากินไปทุกงวด ถ้าไปทุ่มไปทุ่มไปทุ่มก็เสร็จนะถ้าไม่ทุ่มก็ไม่เป็นไรเล่นงวดละสิบบาท <laughs> กินไปร้อยงวดก็ <laughs> พันเดียว อ่า อ่ากินไปร้อยงวดก็หมื่นเดียวฮะ อันนี้ <coughs> งวดนี้นะครับ แต้ม ไปดูแต้มแต้มสิบหน่วยก่อนนะแต้มสิบหน่วยบนนะ แต้มสิบหน่วยก็งวดที่แล้วออก ห้าแปดออกแต้มสามนะก็เอาอยู่นะครับ แต้มที่ไม่ไม่น่ามาก็สองสี่ก็ไม่ออกออกแต้มสาม งวดวันที่สิบหกนี่แต้มเจ็ดกับแต้มศูนย์นะ แต้มก็คือเลขบางคนยังไม่สู้นะคือเอาเลขสองตัวท้ายมารวมกันนะ ลงท้ายด้วยศูนย์ลงท้ายด้วยเจ็ดนี่ก็ก็ถือว่าเป็นแต้ม แต้มดับนะฮะ แต้มดับตามสูตรนะแต่ละคนดับไม่เหมือนกันนะ นะแต่ละคนมาดับไม่เหมือนกันเพราะใช้สูตรไม่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า ของสูตรไหนมันจะเดินดีกว่ากันนะ อันนี้ก็มีคนขอมาเพราะว่าปักหลักลงให้แล้วนะ อันนี้แต้มร้อยสิบหน่วยก็คือสามตัวบวกกันนะ อย่างงวดที่แล้วออกสองห้าแปดก็ออกแต้มห้านะสองบวกแปดได้ศูนย์บวกห้าได้ห้า ออกแต้มห้ามันขาดเจ็ดกับเก้าก็เอาอยู่ อันนี้งวดวันที่สิบหกธันวาที่จะถึงนี้นะครับ อ่าแต้มดับร้อยสิบหน่วยคือแต้มหกกับแต้มเจ็ด อันไหนสามตัวที่ลงท้ายด้วยหกลงท้ายด้วยเจ็ดนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นแต้ม แต้มดับสำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรเรานะครับสำหรับสูตรนี้ บางคนอาจจะใช้สูตรคนอื่นด้วยมันก็เพิ่มแต้มดับเข้าไปอีกนะครับ มาใช้หลายๆคนถ้ามันแม่นทุกคนนะก็อาจจะเหลือแต้มอาจจะเหลือแต้มสักสองสามตัว มันก็ทำให้ทำสามตัวตรงสามตัวโต้น้อยลงนะ อันนี้ขอเรียนให้ทราบนะครับเอ่อมันเหลืออีกสองงวดนะ ก็ ผมคิดว่าผมจะเลิกทำ YouTube นะ เอ่อ ก็ถ้าใครอยากติดตามก็สมัครเป็นสมาชิกไม่แพงนะก็นึกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ก็ ผมประกันชุดโต๊ดที่ผมปฏิวัติใหม่นะ ผมโพสต์ไปแล้วว่าผมปฏิวัติวิธีทำโต๊ดใหม่ โอเคปฏิวัติใหม่มันก็ยังมากอยู่แต่โอเคการถูกเนี่ย ผมรับประกันว่าอยู่ในระยะ ไม่ อยู่ในระยะไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในระยะนี้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่กันนะ โอกาสผิดน่าน้อยนะผม ผมให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะที่จริง ที่จริงผมอยากจะประกันมากกว่านี้นะเพราะว่าด้วยตรวจสอบดูแล้วจริงๆมันไม่ถึง มัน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  มันเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ไม่อยากพูดให้ท่านพิสูจน์โดยติดตามไปก่อนนะให้ดูไปดูสองงวดนี้ก็แล้วกันนะฮะดูสองงวดนี้ก็เป็นเครื่องวัดนะฮะ ที่ทำมาก็ถูกมาตลอดอย่างปีหกสี่ที่ผมทำทำย้อนดูนะ ปีหกสามก็ทำนะก็ถูกเยอะนะแต่ไม่ได้บอกนะบอกปีหกสี่อันเดียวว่ามันผิดหกหนถูกมาสิบหกพอมันยี่สิบสองงวดแล้วนะ คือชุดโต๊ดถูกก็ชุดเต็งถูก นะชุดโต๊ดนี่ประมาณรวมกันแล้วนะสอง สองเคสนะ คือผมแยกเป็นเคสที่แยกเป็นเคสเพราะอะไรนะ ผมมีเหตุผลผมนะ คือมันจะถูกเคสใดเคสหนึ่งนะ แต่มันรวมกันแล้วโต๊ดสองเคสเนี่ย ถ้าไปดู อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว อันนั้นมันน้อยอันนั้นมันน้อยโอกาสผิดก็มี อันนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนี่ยมันมากตัวหน่อย คือโต๊ดเนี่ยจะไม่เกินประมาณเจ็ดสิบห้าชุดนะ เจ็ดสิบห้าชุดจะเกินเจ็ดสิบห้าชุดเนี่ยน้อยนะฮะส่วนมากก็อยู่ระยะหกสิบ หกสิบ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าชุดเนี่ย นะครับ ซึ่งเราสามารถลงทุนได้เพราะอะไรอ่ะ เพราะในเว็บไซต์เนี่ยมันจ่ายโต๊ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้าก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหม อ่าแต่งวดงวดนี้นะฮะ ที่ทำผมทำให้ดูแล้วเนี่ยโต๊ดมันมีเจ็ดสิบชุด ชุดชุดหนึ่งนะมีสี่สิบสี่ และชุดสองมียี่สิบหกก็รวมกันแค่เจ็ดสิบชุด นะครับ อันนี้เอาไอ้โต๊ดสี่สิบสี่ชุดเนี่ยไปทำเป็นเต็งนะครับมันก็ได้สองร้อย สองร้อย สองร้อยสิบสามมั้งถ้าจำได้นะ แล้วก็เอายี่สิบหกชุดไปทำมันก็รวมกันแล้วได้สามร้อยสามสิบสามชุดตรงนะ ถ้าโต๊ดถูกเต็งมันถูกแน่นอนนะครับ อันนี้เวลาท่านเลือกท่านอาจจะเลือกเล่นแต่โต๊ดอย่างเดียวก็แล้วแต่ท่านนะ อาจจะเลือกตรงก็ได้นะ เลือกตรงก็ท่านก็ไปคัดเอานะครับไปคัดเอา บางคนบอกว่ามันเยอะจังจะทำไงให้น้อยอ่ะทำให้น้อยมันก็ผิดอ่ะโอกาสผิดก็สูงไง ก็คิดดูง่ายๆนะครับ เปอร์เซ็นต์การทำน้อยเปอร์เซ็นต์การผิดก็สูงไปตามลำดับเนี่ย เลขมันมี หนึ่งพัน หางนะสามตัวตรงถ้าทำให้เหลือหางเดียวโอกาสถูกก็หนึ่งในพันใช่ไหม เอาง่ายๆนะ นะครับ ทำไปสามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสามหางโอกาสถูกก็คือสามร้อยสิบสามจากพันนะ นะ สามร้อยสิบสามจากพัน นะครับ ก็ มันก็ดูเยอะนะดูเยอะ ถ้าก็ท่านเยอะท่านก็ลงทุนตัวละสิบบาท สามร้อยสิบสามลงทุนตัวละสิบบาทก็ สามพัน กว่าบาท เวลาได้ได้แปดร้อยเงี้ย นะ สามพัน สามพันกว่าบาทตัวละสิบบาทเวลาได้ก็ได้ แปดพัน ใช่ไหม พอให้ขั้นต่ำนะบาทละ บาทละแปด แปดร้อยนะก็ได้ แปดพัน นะครับแต่ที่จริงแล้วมันไม่ถึงนะบางตัวก็อาจจะตัดน้อยลงไป ก็ ผมรับประกันชุดโต๊ดใหม่นะก็จะไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว บางทีเราอยากให้ถูกทุกงวดแล้วก็ ชุดนี้มันหลุดเราก็เปลี่ยนไปใช้ชุดใหม่อ้าวดันชุดที่เราใช้ที่หลุดแล้วมันมาถูกชุดใหม่ดันผิดเงี้ย มันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับเป็นเช่นนี้ เพราะนั้นต่อไปผมจะใช้อันเดียวนะฮะผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะ ได้ตรวจสอบแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดมาโอกาสถูกสูงมากนะครับโอกาสถูกสูงมาก อ่าผมตรวจสอบเฉพาะตัวที่นำมาใช้นะ แต่ถ้าทำให้ดูทำโต๊ะให้ดูนี่ทำให้ดู ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนี่ยทำให้ดูงวดที่สองห้าแปดงวดเดียวนะครับ ถ้าผมจะทำทุกงวดในปี ในปีหกสี่ให้ดูเนี่ย ต้องทำแล้วไปปริ้นปริ้นออกมาเยอะเลยนะฮะ ก็ เสียเวลานะฮะก็เลยทำให้ดูแค่งวดเดียวนะครับ คือถ้าโต๊ะถูกเต็งถูกแน่นอนนะ ผมสำหรับผมเองอะพอจะเล่นทั้งโต๊ะทั้งเต็งนะ ถ้าโต๊ะทั้งเต็งหรืออาจจะโต๊ะอย่างเดียวก็ได้ทุ่มไปที่โต๊ะ มุดโต๊ะเจ็ดสิบหางนะรวมกันเจ็ดสิบหางตัวละร้อยก็เจ็ดพันนะ ตัวละร้อย เจ็ดสิบ นะตัวละร้อยก็เจ็ดพันใช่ไหม เจ็ดพันนี่ เจ็ดพันนี่เวลาถูกร้อยหนึ่งก็ถูกหมื่นห้านะ ก็ได้แปดพันนะได้แปดพัน อย่างนี้นะ ถ้าท่านเล่นตัวละสิบบาท นะ เจ็ดสิบตัวก็เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาท อ่า เจ็ดร้อยบาทสมมติได้บาทละร้อยห้าสิบนะ สิบบาทก็ อะไรอ่ะ พันห้าใช่ไหม พันห้า ก็มีกำไรนะก็ถือว่าที่ผมทำถึงแม้จะมากตัวหน่อย แต่เมื่อคิดสารตะแล้วเนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับ ถ้าใจกล้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับก็ ปักหลักเอ้ยแต้มสำหรับงวดวันที่ สิบหกธันวาที่จะถึงนี้ตามที่ท่านขอมานะครับ แต้มดับแต้มสิบหน่วยดับศูนย์เจ็ดแต้มร้อยสิบหน่วยดับหกเจ็ดนะครับ สรุปแล้วแต้มเจ็ดไม่น่าจะมีทั้ง ทั้งสิบหน่วยแล้วก็ร้อยสิบหน่วยนะครับ โอเคนะครับเสียงแหบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับใครอยากสมัคร สมาชิกก็โทรมานะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเองนะครับ อ่าโอเคครับขอทุกให้โชคดีในวัน กลางเดือนนี้จะได้มีเงินไปใช้สิ้นปีนะครับก็เหลืออีกสองงวดนะครับ สิ้นปีเลี้ยงฉลองกับญาติพี่น้องแต่ก็ต้องระวังโควิดนะ มันมีโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยนะครับ สึกไอ้โรคนี้จะมาล้างโลกหรือเปล่า นะแต่คนก็สู้นะพยายามคิดค้นยากำจัด ยาที่ดีที่สุดคือสมุนไพรไทยนี่ครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ